นำกันครับพี่น้อง ยกยกยก ไอ้มันก็เป็นจริงๆ สุดๆ นั่นนั่นนั่น
ยังไง
โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวได้ เดี๋ยว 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 ให้พี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องเบิ่งแน่
ปลากระสูบสามตัวครับ ปลากดตัวหนึ่ง
อ๋อ มันอยู่นี่สิ โอ้ย ยกยก โอ้ย เร็ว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  เกือบบ่ทันพี่น้อง ส่วนพอดี พอดีพี่น้องเอ้ย
ปลาสูบใหญ่พี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งตัวปลาสูบครับ เกือบยกบ่ทันพี่น้องเอ้ย ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์สุผู้สุคนเด้อนะครับผม มื้อนี้บ่าวบอยขวัญชัยชาแนลครับ กับพี่หัวดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ
มื้อเลาะยกสะดุ้งครับ หลังจากที่ว่ามาก่อนหน้านี้นะครับผม น้ำแบบหลายเลยครับ น้ำต้นฝายพี่ครับผม ต้นฝายกั้นน้ำครับ มื้อนี้น้ำลดแฮงครับผม มื้อนี้ครับ เดี๋ยวจั่งใดฝากติดตามเป็นกำลังใจให้สองอ้ายน้องนี้ด้วยครับ เยี่ยมบ้านบ่าวบอยขวัญชัยชาแนลแล้วกลับไปเยี่ยมบ้านพี่หัวดินถิ่นอีสานนี่เด้อพี่น้องผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาติดตามนำกันครับผม สุดเทื่อไปยืนอยู่ข้างบนครับผม หน้าฝายข้างบนครับ คนยกหลายครับ สี่ห้าคนเหรอครับ ก็เลยมาลองเบิ่งข้างล่างครับ มาลองเบิ่งข้างล่างครับผมว่าสิมีปลาบ่ครับ กะเห็นปลาอยู่ครับผมพี่น้อง พอได้ปลาอยู่ครับ
สองตัว
ละตัวละใดครับ ค่อยเก็บค่อยเล่มครับผมพี่น้อง ตอนบ่ทันได้ถือกล้องพี่น้องเอ้ย พี่หัวดินยกปลาตะเพียนได้นะครับ <laughs> อันนี้บัดนี้ก็เลยจับกล้องมาถ่ายคลิปเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผม เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ พี่น้อง พี่น้อง ขาว ปลาขาวครับ ปลาขาวครับผม นี่ พี่น้องเบิ่งแน่ ปลาขาวครับผม ปลาขาวนาครับ หลังจากที่ช่วงที่น้ำต้นฝายครับผม น้ำต้นตีขั้นแนวกั้นนะครับผมพี่น้อง ปลาถืกดีแฮงครับ อันนี้น้ำบก โอ้ มื้อเดียวคืนเดียวครับผมพี่น้อง คืนสองมื้อสองมื้อ หายเลยพี่น้อง น้ำบกไวแฮงนะครับ เพราะว่าเพิ่นปิดประตูน้ำข้างบนนะครับ เพิ่นปิดประตูน้ำข้างบน อู้ย อ้าย ปลาขับของ นี่
ปลาไทยหนึ่งตัวครับ
ปลากระไทยน้อย ปลาไทย
ปลาเสือโทงนอนตายเอเลย
ลุ้นนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ แก่ๆ แบบเหี่ยมๆ ฟัง
คิวมันบ่ได้เลย
แก่ๆ ไปแล้ว ปลาขาวครับ
ปลาหลังน้ำ
ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาว
ยังอีกกันนะ บ่าวบอย จังไง
นำกันครับพี่น้อง ยกยกยก ก็ไอ้มันก็เป็นจริงๆ สุดๆ นั่นนั่นนั่น
ยังไง
โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวได้ เดี๋ยว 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 ให้พี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องเบิ่งแน่
ปลากระสูบสามตัวครับ ปลากดตัวหนึ่ง
สุดยอดเลยครับ
เอ้า
ได้ตัวหนึ่ง
เอาปล่อยมันซะ
เอาต้นปล่อย ลงแล้ว ลงแล้ว มาแล้วครับผมพี่น้อง เฮ้ย ปลาสูบสามตัวครับ โอ้
ตัวสามตัวงามครับ
นะครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ โอ้ คันบ่มีตัวเต้นออกเลยครับพี่น้อง เอาใส่เลย ปลากดน้อยตัวหนึ่งครับ ได้ปลาลาบแล้วครับผมพี่น้องครับ
นี่แนวซุ่มนี่เบิดปลา โลละ 70 80
โอ้ย เออ ดีๆ
สูตรคล้ายๆ โลละ 80 ไป
มาว่าบ่ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับผม บ่าวบอยขวัญชัยแชนแนลครับ พี่หัวดินถิ่นอีสานครับ ซุนบ่ ซุนบ่ นั่น ปลาขาวครับ ปลาขาว ปลาขาวพี่น้อง สองตัว สองตัว สองตัวครับ อันนี้ละ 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 บ่แม่นสะดุ้งเพิ่น เพิ่นปลดเอา ปลดเอาเนาะ
โอ้ ขาดอะไรซื้อมาเลย
ซื้อให้เด้อ เฮ็ดแฮงๆ พี่น้อง เห็นว่าบ่แม่นสะดุ้งพี่ห้อยดิน สะดุ้งบ่าวบอย
ขาดแล้วครับ
ของอิหยังกะทื่นใส่ ทื่นใส่โลดพี่น้อง ขาดหมดเอาโลด
ปลาสูบมันสิกองอยู่หลายตัว
มันก็นี่แหละ ปลาสูบมันก็ขึ้นมาท่อนี่แหละ มาหากินปลาน้อย เพราะน้ำมันอันนี้ นะครับผมพี่น้อง ยก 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 โดดบ่ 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 โอ้ สามตัวครับ สามตัว สามตัว ได้ เอามาเก้านี่ละ
นี่ก็ไปติดเลย
ลุ้นครับผมพี่น้องลุ้นครับ มีไหมมีไหมโอ้ปลากระเยงใหญ่ครับปลากระเยงซี่
ปลากระเนียงซี่หนึ่งตัว
ก็สิว่าปลากระเยงซี่นะมันตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง ปลากระเยงตัวใหญ่ จะ
นะครับ
ครับ หักเงียงหักเงียง หลุดมือซะแล้วเนาะ หลุดมือบ่ได้สิเตอพี่น้อง
เป็นแพะเลย
ยกยก
มาแล้วพี่น้อง
ยกปลาขาวมาแล้วครับปลาขาวหนึ่งตัว ปลาขาวเอาปลาขาวปลาขาว
ปากกาหนึ่งตัวค่ะ
ปลาขาวปลาขาวกากับปลาขาวครับ วางนี่แหละวางนี่แหละเดี๋ยวมันก็มาพี่น้องครับเดี๋ยวมันก็มาครับ
หนูเจ็บปากกาหนึ่งตัวนะ ลมหนาวมาแล้ว
นี่ มาลุ้นกันครับเอายกปลาสูตรโดดครับปลาสูตรโดดครับ โอ้
ประกาศตัวครับ
ปลากากับปลาขาวครับสองตัว มาลุ้นกันอีกครับ ก้อนขี้
จัดละ
ก้อนขี้แห้ง
เข้า
ยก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 ฮึฮึ
โอ้
ฮึ โอ
ปากกระเยงซี่ใหญ่ครับ
้ ปลากระแยงซี่ปลากระแยงซี่ครับมีปลาขาวตัวนึง นี่ละนี่ละมาพี่น้องดูหน่อย
โอ้ รถมือ
โอ้แดดมันส่องเว้ย ว่าจากปานนั้น
บ่แม่นบ่แม่นจะเบิ่งคักๆเป็นคือกระดาษเป็นคือติดลงสูง ก็แม่นแต่ละเดียวเบิ่งคือบ่
ดูน้ำกันครับพี่น้องครับ
โอ้ แดดส่องบ่
จะมีปลาใหญ่มาอีกไหมครับ มีปลาใหญ่โอ้ปลากาโอ้ปลาขาวสองตี้สามตัว
ปากกาโอ
สี่ตัวโอ้ปลากดน้อยตัวหนึ่ง ปลาขาวสองตัวใช่ กดน้อยตัวหนึ่งปลาสูตรเอ้ยปลากระไทยสองตัวครับพี่น้องครับ กาตัวหนึ่งครับ นี่
ตัวนี้มันมาเป็น
เก็บไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง
ปกติปากกา
เดี๋ยวกันครับปลาใหญ่ครับปลานี่ปลาใหญ่พี่น้องอู้นั่นนั่นปลากาโอ้ปลากาพี่น้องปลากาปลาขาวตรงตัวปลากาหนึ่งตัว
ไข่หนึ่งตัวครับ
แค่หน่อยหนึ่งตัวปลากาหนึ่งตัว นี่ ค่อยๆเก็บค่อยๆเล่มไปครับผมพี่น้องครับ ปลาช่วงนี้กะ
เก็บลูกผสมน้อย
บาดมือถือมือบ่มือน้ำรถแห้งปลาเพิ่นกับบ่แล่นครับผมพี่น้อง ถือมือเพิ่นแล่นก็หลายๆครับ มาลุ้นนำกันอีกเด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่นะครับผม ฝากพี่น้องฝากความฮักความแพงจากพี่จากน้องเนี่ยก็แล้วกันเด้อครับ บาดนี้เปียวครับผมพี่น้อง ปลาขาวมาแล้วครับ โอ้
โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง กดครับ กดปากกา ปลากด
ปลากา ปลากดปลากา สองตัวครับ ปลากดสองตัวครับผม ปลากดสองตัวครับ
ปลามันสิพออยู่ครับ
มันอยู่นำหาดทรายนี่ ปลามันแล่น ปลาพวกปลากดนะ ปลาเปปลา พวกเขาเจ้าสิก็ได้ เขาเจ้าก็ได้อยู่ในหม้อนี่ ปลากล้วยใหญ่พี่น้อง โอ้ ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวก่อน โอ้ ปลาหากล้วยใหญ่พี่น้องนะ
โอ้ หลุด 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 หลุด
บ่หลุด บ่หลุด ดึงมา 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 เออ ดึงมา เออ ค่อยๆ ดึง ค่อยๆ ดึง เออ ส่วน ส่วน เออ ดี โอ้ ดี โอ้ หลุด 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 โอ้ ดึงแบบไม่เกรงใจเจ้าของสะดุ้งเลย <laughs> ดึงแบบไม่เกรงใจเจ้าของสะดุ้งยืนอยู่นี่เลย
ตัวใหญ่ๆ พี่น้องครับ
ปลาหากล้วยครับ
ปลารากกล้วย
ลุ้นนำกันอีกครับ มีไหม มีไหม นั่น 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 ปลาขาวสองตัว ปลาขาวสองตัวครับ
งานลำตาเขาบ่ยกเลิกก็สิได้เงินใช้อยู่เด้นี่
โอ้ บ่ว่า
3-4 พันแล้วเด้ ดีนะ
ก็บ่ว่าแล้วเนาะ
4,000 หลายพัน
ก็สิพอได้เงินใช้อยู่เด้ ข้อยก็จะได้พอเงินใช้คือกัน น้อย นั่น นั่น
ปลา
ปลากระแยงกับปลากาครับผม สองตัว ดึงไปอีกนะ เออ สองตัว สองตัวครับ มาหักมันดอก อาจารย์ก็ปรากฏยังมาหักอยู่ เสียเวลา โอ้ย
ผมมายกอยู่ฝั่งนี้ ได้อยู่พี่จ๊ะ
โอ้ ปลาโลด ไม่ต้อง ปลาโลด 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 ทางอาสา ปลาโลด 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 ปลาโลดครับ ปลาโลด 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 โอ้โห ซี่ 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 โอ้ ปลาสลด ปลาสลดกับปลาคุยลาม ใส่เลย มาลง มาลง มาลุ้นไปนำกันเลยครับ นี่ ถามหาทำไม นี่ไง ลงไปอีก เออ ปลาสูตรมาหนึ่งตัวแล้วครับผม นี่ไงครับ
งอบงอบงอบ
ไปเลย
กองใหญ่ของผมเลย
อ๋อ มันอยู่นี่ โอ้ย ยก ยก โอ้ย เร็ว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  เกือบบ่ทันพี่น้อง ส่วนพอดี พอดีพี่น้องเอ้ย
ปลาสูตรใหญ่พี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งตัวปลาสูตรครับ เกือบยกบ่ทันพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ทันครับ นี่ เกือบยกบ่ทันครับผมพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ย โอ้
ไหวพริบ
ว่าอยู่เห็นมันซุ่น ซุ่นสะดุ้งครับผมพี่น้อง โอ้ย นึกว่าปลาใหญ่พี่น้อง ปลากระแยงซี่ถืก มันดิ้นแฮงหลาย นึกว่านึกว่ามันปลาใหญ่ถืกพี่น้อง
ใหญ่ครับ
ฟ้าวยก ปลากระแยงซี่ตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง พี่น้อง ปลากระแยงแล้วครับ ใส่เลย มีไหม มีไหม โอ้ ปลา โอ้ย
ปลาซิว
ปลาซิวขาวใหญ่พี่น้อง ตัวปลาซิวขาวใหญ่ครับ ปลาซิวขาวใหญ่ แต่ว่าที่เราบ่ทันได้เลย
ปิ้งแซ่บ
เมื่อวานนี้บ่าวบอยได้ปลาซิวขาวหลายอยู่เมื่อวาน มื้อนี้ก็ได้ปลาพอได้อยากได้กินอยู่เด้ครับผมพี่น้องนะครับ ปลาครับผม ของพี่ว่าดินกระถืออีกแล้วครับ สองตัวครับ ขอบคุณครับผมพี่น้อง ปลาก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ วันนี้ได้หลายอยู่ครับ น้ำลุ้นนำกันครับ นี่ให้ดูตัวสองตัวเมื่อกี้ครับ ปลาขาวครับผม นั่น นั่น โอ้ ปลากาไง ปลากาครับ ปลากา ปลาขาวครับผม มาลุ้นกันครับ นี่ สองตัว ปลาตัวนึงอ่ะ ปลาไทย ซิดออกมา เอาแน่นะ เอาแน่นะ พี่น้อง เยอะแยะเลย ตักเลย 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 ได้เยอะครับผม บัดนี้ครับ นี่ สามสี่ตัว ไปยังไง ปลากาบ่
ปลากระไทย
ปลากระไทยใหญ่ครับผม นี่ มาแล้วครับ ปลากระไทยใหญ่ครับ เอามาโชว์สิ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ นี่ครับผม ตัวปลากระไทยครับ ยก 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 พี่น้อง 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 โอ้ย โอ้ หลุดออกหมดแล้วพี่น้อง เออ ขาด ต้องขาดครับ เหลือสี่ตัวครับผม ไหน เอามาโชว์สิ เหลือสี่ตัว สวยๆ ครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ จะมีบ่ครับผม ปลาหยังอ้าย ลอยดองๆ มา โอ้ย ปลากระเป้า โอ้ นะครับ โอ้ หลุดออกหมดอ้ายเอ้ย
เนี่ย เนี่ย
อีก อีก นี่แหละ เออ โอเค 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 สี่ห้าตัวครับผมพี่น้อง นี่ตัวงามๆ ครับผม เพิ่นเอาปลาขาวถิ่ม ว่าสิเอาปลากาปล่อย เพิ่นไปปล่อยปลาขาว
นี่ตัวนี้แหละเอาปล่อย
ถึงขาดครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับผม ที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวบอยขวัญชัยแชนแนล พี่ห้วยดินถิ่นอีสานเด้อนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่ส่งมอบให้นะครับ ขอบคุณคำติชมจากพี่จากน้องนะครับ อันใดบ่ดี อันใด อันนี้ก็ติชมได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวบอยก็สิเอาไปปรับปรุงนะครับผม ก็ย้อนความฮักความแพงจากพี่จากน้องที่มีให้มอบให้นะครับ อยากให้เกิดสิ่งดีๆ เกิดขึ้นนะครับผม พี่น้องจั่งคอมเมนต์ติเตือน หรือว่าอันใดที่เบิ่งแล้วบ่ถูกตาพี่น้องก็ พี่น้องติชมนะครับ ให้กำลังใจบ่าวบอยได้เด้อนะครับผม
สามสาวปลา
อันนี้ บัดนี้กะสิได้ย่างลงไปในน้ำเรื่อยๆแล้วครับผมพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆครับ พลอยไปซะปากกา
มันก็หน่อยโหด
ย่างลงไปนำน้ำเรื่อยๆครับผม มันก็เลิกไปเรื่อยๆครับน้ำ น้ำไหลครับ ย่างไปพุ้นครับ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้บ่าวบอยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ทั้งเชียงใหม่ เชียงราย สงขลา แม่ฮ่องสอน ทั้งสหรัฐนำเด้อนะครับผม ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ ขอบคุณแม่ๆ นะครับ ที่ให้ความฮักความแพงนะครับ นั่นปลากระไทครับ โอ้ พุ้นน่ะ อ้ายเจ้าจุ่มบ่ได้เด้นะ พุ้นน่ะ ที่มันขาดอะ ก็ยังมันหลุด จงโป่งอยู่ เดี๋ยวจุนสะดุ้งครับ สะดุ้งขาดแฮงครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวขอตัวยกปลาก่อนครับผม ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง เมื่อสุขุสุขคนเด้อนะครับผม ร่ำรวย ร่ำรวยครับ สวัสดีครับ โอ้ ครับผม ปลาก็ได้อยู่ครับผม